มั่ง
ตายไม่ต้องไม่ต้องกีดกันนะ แยก
กินเลยไม่มีบัฟเนี่ย
ไอ้บิง
เลือกกูเจ็ดหมื่นหกมึงหมุนกูที
เฮ้ยมันหมุนแปดหมื่นเหี้ย
กดปุ่มกลางเนี่ยปุ่ม
หมุนแปดหมื่นกันเหี้ย
พี่ก็ตายต่อเชื่อกู
ไม่คิดวันนี้ต้องไม่คิด
เมื่อวานกูโดนไอ้ขี้เอ้า
ขี้กูเลยแม่ง
ออกปะร้อยลูก
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
บัฟบัฟดิบัฟดิ
ปุบปับปุบปับ เดี๋ยว
แทนแทนแทน
ไว้ถ้าแพ้ก็
ตืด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 
โอ้ยนี่ใครไม่เล่นวะ
เออเสียตัว
โอ้มันไม่ได้ลงนี่
เฮ้ยกูตายบางกูที
ลงเนี่ยหินสี่ก็ลง
ไข่ตาย
ลงหินสี่ก็มุกก็ลงมาลงแต่ว่าคนมันน้อยลงแล้ว
เมื่อกี้ใครมีมีปัญหากับเพียวเพียวกูยิงให้แล้วเพื่อน
ลุสี่ตัว
ขอบคุณครับ
ออกโคตรจะช้ากูบอกเลยการ
ไม่ตายเลยว่ะ
เอ้ยมันรู้ได้ไงว่าเราจีจีป่ะ
ขอบคุณขอบคุณ
มาจีจีเฉย
เฮ้ย
เอ้ย
ทีละแวง
ใช่พวกกูจีจีกูพิมพ์ก่อน
เบา
วันวันนี้อะไร
ไปโยนรู้กูเปิด
ชลบุรี
บอกมันไนท์วันได้ต่อ
วันนะได้
ไนท์วันไนท์วัน
ต่อไปเจอใคร
ไนท์ทายวันไนท์ทายเขาหน้าเอาใหม่
กดผิดจุดบุหรี่
สายเราสายเราเจอโรตี
เจอใครนะ
กดเปล่าร้อยก้อน
เจอใครนะ
ยังยังยังค่อยกดพร้อมกันกูโรตีโรตี
กดเอล
โรตีอยู่สายดีอ่ะ
ผมได้ได้
ปิดเจอใครวะ
ได้ปิดเจอ
ได้ปิดเจอโฮม
อีกแล้ว
เอ บี ครับ
กูไม่กลัวอะไรกูกลัวโรตีมากกว่า
เอลใครกากมั้ย